สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตุ๊กตาจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บคะน้านะคะคะน้าที่เห็นนะคะ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นคะน้าข้างนอกเฮาส์นะคะ แต่ที่เราตัดรอบที่แล้วนะคะ เป็นคะน้าในเฮาส์นะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนดูค่ะ ให้ดูนะคะ ต้นอวบๆนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ คะน้าฮ่องกงนะคะ จะมีดอกนะคะทุกคน นี่ค่ะ กรอบมากเลยนะคะทุกคน ต้นกำลังอวบๆเลยค่ะ น่าจะได้อยู่ประมาณ6มัดนะคะวันนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ อวบๆนะคะ นะคะ ถ้าออกก็จะเป็นดอกแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ดอกของคะน้านะคะ อวบๆเลยจ้า นี่จ้า มีดอกด้วยนะคะ ตัดจ้า ตัด ต้นข้างนอกจะเขียวกว่าข้างในนะคะ ทุกคนก็น่าจะเป็นเพราะที่เราบำรุงด้วยค่ะ ข้างนอกเราจะใช้ กากกาแฟนะคะโรยนะคะ แล้วก็ใบก็จะเขียวแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่ข้างในนะคะเราใช้เป็น เขา ใช้เป็นเปลือกไข่ค่ะทุกคนก็เลยแบบ เลี้ยงต้นอย่างเดียวเลยนะคะ ต้นสูงสูงสูงอย่างเดียวเลยค่ะ จะไม่อ้วนแบบข้างนอกนะคะ นี่ค่ะทุกคนนะคะอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นอวบๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน ต้นใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะทุกคนมีดอกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ โอ้อันนี้โคตรใหญ่เลยทุกคน นี่ค่ะ โคตรใหญ่เลยอวบๆอ้วนๆนะคะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะไปส่งให้พี่เขานะคะพอดีพี่เขาจะไปฮาเมนนะคะ ฮาเมนก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะคะแต่ว่าเพื่อนพี่เขาเยอะนะคะแล้วก็ฝากให้ตัด ฝากให้เก็บ คะน้าไปให้ด้วยนะคะเพราะว่ารอบที่แล้วเขาอยากได้เขาไม่ได้เนาะ ก็เลยรอบนี้ก็เลยต้องเอาให้เขาอะค่ะทุกคน ถ้าให้กินคนเดียวก็กินไม่หมดนะคะมันเยอะ ถามเพื่อนบ้านนะคะว่าสามารถทำกินได้ไหมเขาบอกเขาไม่รู้เขาจะทำกินยังไงอะค่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้ให้ใครแถวนี้นะคะเพราะว่าเขาทำไม่เป็นกันค่ะทำกินไม่เป็นกันนะคะทุกคน คะน้าที่นี่กับ คะน้าบ้านเรานะคะคือชื่อเรียกเหมือนกันแต่ว่า ตัวผักคะน้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะก็คือตอนนี้นะคะเก็บหมดแล้วนะคะทุกคนก็จะให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะเหลือแต่ ต้นเล็กๆนะคะทุกคน